สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆสมาชิก FC ร้านพิเนตรออดิโอทุกๆท่านนะครับแล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งครับคลิปนี้ผมมีในส่วนของดอกลำโพงนะครับคลิปช่วงเช้าๆนะครับผมเป็นคลิปเช้าประจำวันที่ 26 นะครับวันที่ 26 เดือนมิถุนายน 2568 นะครับผมมีในส่วนของดอกลำโพง 18 นิ้ว เป็นตัว Voice 5 ทั้งหมดนะครับสภาพสวยๆนะครับมารีวิวให้กับพี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับผมสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่สนใจเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับแวะเข้ามาเลือกชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับร้านใหม่นะครับเป็นโกดังใหม่นะครับเส้นกาฬสินธุ์สมเด็จนะครับเผื่อพี่ๆสมาชิกท่านไหนเคยมาร้านเดิมนะครับย้ายออกมาแล้วนะครับสำหรับร้านพิเนตรออดิโอนะครับย้ายมา ได้ประมาณ อาทิตย์นะครับประมาณอาทิตย์นะครับผม คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมดอกแดงนะครับของเป็นแบรนด์ของอเมเจอร์นะครับรุ่น Monster 18125นะครับตัวนี้เป็นไว5นะครับ1,800 วัตต์ที่8โอห์มนะครับเผื่อท่านไหนที่สนใจ หรือว่ายังมองหาอยู่นะครับวันนี้ดอกเดิมๆนะครับดูหน้าดอกนะครับผม หน้าดอกตึงๆเลยดอกไม่มีผ่านการซ่อมหรือว่าเบียดใดๆทั้งสิ้นนะครับเผื่อท่านไหนที่สนใจอยู่ มีอยู่เข้ามาอยู่2ตัวนะครับสำหรับดอกเมเจอร์นะครับ เป็น Monster นะครับดอกเดิมๆนะครับสวยๆตัวนี้ขายในราคาอยู่ที่ดอกละ 4,000 กับอีก200 บาทนะครับดอกละ 4,000 กับอีก200 บาทนะครับยังไม่รวมจัดส่งนะครับท่านไหนที่สนใจหรือว่าเคยใช้แล้วนะครับแวะเข้ามาชมได้นะครับหรือว่าท่านที่อยู่ใกล้ๆนะครับให้ทางร้านส่ง ขนส่งเอกชนให้ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ 4,200 บาทนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ แบรนด์อบอ้อมนะครับของบริษัทอบอ้อมเป็นรุ่น Maximizer นะครับตัวนี้เป็นตัว2023นะครับเป็นรุ่นโปรเป็นรุ่นพัดนะครับสำหรับตัวนี้เดี๋ยวผมจะให้ชมใกล้ๆนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม ขออนุญาตนะครับ สำหรับตัวMaximizer สีดำนะครับตัวนี้ใหม่ๆเลยนะครับลูกค้าซื้อได้น่าจะได้ประมาณ ไม่ถึงวันนะครับตัวนี้เห็นว่าซื้อมือหนึ่งมายังไม่ถึงใช้ไม่ถึงวันนะครับก็เลยเอาออกนะครับผม หมุนเงินนะครับเผื่อท่านไหนที่สนใจนะครับตัวนี้เข้ามาอยู่4ดอกนะครับดอกใหม่ๆเลยสภาพ 99.9 เลยนะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับผมตัวนี้จะเป็น 1,500 วัตต์ที่8โอห์มนะครับในส่วนของกำลังวัตต์ของเขานะครับ 1,500 ที่8โอห์มนะครับเป็นตัวพัดนะครับตัวสีแดงๆนะครับตัวนี้ โครงใหญ่ๆเลยนะครับสำหรับท่านที่สนใจหรือว่ายังมองหาอยู่นะครับตัวนี้เราขายอยู่ที่ดอกละ 4,000 กับอีก300 บาทนะครับ 4,000 กับอีก300 บาทสภาพดอกเดิมทุกดอกใหม่ๆ 99.9% ทุกดอกนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ 095-224-6497 ครับแล้วก็เบอร์ผมนะครับ 087-421-7464 นะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันเผื่อท่านไหนที่สนใจครับแล้วก็จะเป็นตู้มือสองนะครับของช่างชายนะครับตัวนี้ก็ใหม่ๆนะครับยังอยู่นะครับตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับตะแกรงฉีกนะครับไม้อัดแท้ ตัวนี้ ขอบเหล็กเต็มใบนะครับหูจับจะเป็นซ้อไม้นะครับสำหรับตัวรองท็อปนะครับหูจับด้านข้างนะครับผมแต่สภาพนี้ลูกค้าก็ซื้อไปประมาณได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้ ลูกค้าซื้อไปได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง เอากลับมาขายนะครับตัวนี้เราขายปกติมือหนึ่งจะขายอยู่ที่ 2,000 กับอีก800 บาทนะครับ 2,000 กับอีก800 บาทตัวนี้ขายราคาอยู่ที่ 2,650 บาทนะครับ 2,650 บาทนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของตู้ 1x1 นะครับตัวนี้ 1x1 เป็นตัวท็อปของทางร้านนะครับตัวนี้ประกอบไว้ให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้ใบละ ตู้เปล่าใบละ 2,300 บาทนะครับสำหรับตู้เปล่านะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของตู้อเมเจอร์นะครับที่มาเมื่อวานช่วงสายๆ6ใบนะครับ ไปแล้ว2ใบนะครับเหลืออยู่4ใบนะตัวนี้น่าจะลูกค้านัดมาดูสินค้าวันนี้นะครับเดี๋ยวถ้าหลุดจองหรือว่าลูกค้า cancel ยังไงเดี๋ยวผมจะ แจ้งอีกทีโพสต์ลงอีกทีนะครับในส่วนของ Facebook นะครับเผื่อท่านไหนที่สนใจนะครับ inbox เข้ามาได้นะครับตัวนี้ inbox เข้ามาก่อนได้นะครับ ตัวนี้ใบละ 18,000 บาทนะครับใบละ 18,000 บาทนะครับมาก่อนเลือกก่อนนะครับสำหรับท่านที่ ต้องการอเมเจอร์ 3x2 พร้อมใช้งานนะครับตัวนี้ ตู้พร้อมใช้งานสภาพสวยๆนะครับ สภาพเดิมๆก็ถือว่าสภาพสวยนะครับตัวนี้ภาพสวยมากนะครับเป็นสินค้ามือสองนะครับ เข้ามาเมื่อวานช่วง ใช้สายนะครับตอนนี้ก็เลยไม่ได้ลงในส่วนของ YouTube นะครับผมลงก่อนหน้านี้ผมลง YouTube ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เลยขออนุญาตหยิบยก ให้ PPFC ทาง YouTube ได้รับชมกันนะครับเผื่อท่านไหนที่ หรือว่าหลุดจองนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีนะครับตอนนี้ สวยๆนะครับตู้พร้อมใช้งานครับ 18,000 บาทต่อใบนะครับ 18,000 บาทต่อใบพร้อมใช้งานนะครับผม แล้วก็จะเป็นในส่วนของเครื่องปั่นไฟนะครับเครื่องปั่นไฟของ จูปิเตอร์นะครับจูปิเตอร์ก็ยังอยู่นะครับสำหรับตัวนี้เป็นตัว 5.5 กิโลวัตต์นะครับตัวนี้ก็สวยๆเหมือนกันนะครับตอนนี้เราขายอยู่ที่ 20,000 กับอีก 1,000 บาทนะครับ สวยๆแห้งๆนะครับอันนี้ เปิดระบายอากาศด้วยด้านบนนะครับ เหมาะสำหรับงาน รถแห่มินินะครับหรือว่างานชาร์จโดรนงานแพหรือว่างานรีสอร์ทนะครับใครที่ ยังมองหา เครื่องปั่นไฟเล็กนะครับเอาไว้ใช้งานนะครับรถแห่มินินะครับตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับจูปิเตอร์นะครับ แรงๆนะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลบรรจุน้ำมันได้ถึง16ลิตรนะครับทำงานต่อเนื่องได้ 7.3 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้4จังหวะดีเซล4จังหวะนะครับเก็บเสียงได้ดีมากนะครับตัวนี้ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ 21,000 บาทนะครับแวะเข้ามาชมได้นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตู้นะครับตู้มือสองจะเป็นตู้ ตู้เปล่านะครับตัวนี้ sub bass ของอเมเจอร์นะครับตัวนี้จัดไปนะครับใบละ 3,200 บาทนะครับใบละ 3,200 บาทนะครับผมเผื่อท่านไหนที่สนใจครับแล้วจะเป็น BV แบนล้านนะครับตัวนี้สภาพใหม่สวยๆเหมือนกันนะครับ BV แบนล้านมีอยู่4ใบนะครับใบละ 1,900 บาทนะครับใบละ 1,900 บาทนะครับ18 นิ้ว BV นะครับผม ตัวนี้ตะแกรงฉีกหูจับท่อไม้นะครับขอบเหล็กนะครับตัวนี้จะใส่ดอกด้านหลังนะครับผม สนใจตัวไหนก็ inbox หรือว่าโทรสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ W นะครับ W 100ก็ยังอยู่นะครับมีอยู่4ใบนะครับสำหรับตู้ W แผ่นดินไหว21 นิ้วนะครับผมตัวนี้ใบละ 1,950 บาทนะครับส่วนตัว W 1,400 บาทนะครับสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับมีสินค้าตัวไหนเข้ามาใหม่ผมก็จะหยิบยกมารีวิวให้กับพี่ๆสมาชิกนะครับได้รับชมกันทุกๆวันทุกๆเช้านะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ ในส่วนของดอกนะครับผมดอกที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับจะเป็นดอกแดงนะครับดอกอเมเจอร์นะครับมอนสเตอร์นะครับเดี๋ยวขออนุญาตแจ้งราคาอีกครั้งนะครับเดิมๆนะครับตัวนี้ใบละดอกละ 4,200 บาทนะครับสำหรับมอนสเตอร์นะครับ 4,200 บาทนะครับผมส่วน Maximizer นะครับตัวรุ่นใหม่นะครับตัวนี้ใช้งานได้วันเดียวนะครับ วันเดียวจริงๆนะครับลูกค้าตัวนี้ สวยๆเลยนะครับ ดูอย่างกับมือหนึ่งนะครับตัวนี้ 99.9% เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมใหม่ทุกดอกครับตัวนี้ผม ดูผมให้ชมในส่วนของตูดนะครับดอกก็หน้าดอกก็เหมือนกันทุกดอกนะครับ Monster Maximizer นะครับ 4,300 บาทนะครับสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับผมสำหรับ EP นี้ผมก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับท่านไหนที่สนใจเครื่องเสียงกลางแจ้งแวะเข้ามาชมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตู้ sub bass มือหนึ่งมือสองนะครับ มือหนึ่งก็อยู่โซนนี้นะครับผม inbox เข้ามาได้ F Horn นะครับผม F Horn ช่างอิทนะครับ18 นิ้วนะครับใบละ 2,600 บาทนะครับตู้เปล่านะครับผมแล้วก็จะเป็นเทอร์โบช่างน็อตมหาสารคามนะครับ แล้วก็จะเป็นแบรนด์ร้านนะครับแบรนด์ร้านก็มีนะครับผมใบละ 2,600 บาทนะครับไม่ว่าจะเป็น BV เทอร์โบนะครับของแบรนด์ร้านนะครับใบละ 2,600 บาท เทอร์โบของช่างน็อตนะครับใบละ 2,700 บาทตู้เปล่านะครับมีจำหน่ายที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ